เริ่มกินเลาะเข้ามา เลาะเข้ามา มันเคยได้กิน
As far as the battery goes, this one I'm sure is
ดอกไม้ผักเกลี้ยงตับ
this is the only one I have
นี่
with the correct terminals, and this, so I cut up a piece of angled aluminum and put some holes in it, and that'll be used to strap. Swap that out for a slightly newer one.
โอ้มีสองตัวสองตัว มีสองตัวสองตัวเบิ่งเด้อสิจวดมัน เอ๊ะเอ๊ะเบิ่งเบิ่งมันแนมนี่ไปแม่ จับลาบได้ดิ บึกบึกสามโตสี่โตเบิ่งมาเป็นครอบครัวอะไรบึ้งบึ้งลาบซะบ่นี่ ไปแล้วไปแล้ว <laughs>